พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู ยะโฮซูอะบทที่สิบเอ็ด ต่อมาเมื่อยาบินกษัตริย์แห่งฮาโซได้ยินเรื่องนี้ จึงใช้คนไปหาโยบาบกษัตริย์แห่งมาโดน กษัตริย์แห่งชิมโรน กษัตริย์แห่งอักซาบ และบรรดากษัตริย์ที่อยู่ในเขตเทือกเขาตอนเหนือ และที่อยู่ในอาราบาทางใต้ของคเนเรต และในที่สูงโดระทางทิศตะวันตก และไปหาชนชาติคานาอันทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ชนชาติอาโมรี ชนชาติเฮต ชนชาติฟาริซี และชนชาติยาบูสในเขตเทือกเขา และชนชาติฮีวีที่อยู่เชิงเขาเฮรโมนในดินแดนมิทา พวกเขาก็ยกออกมากับกองทัพทั้งหลาย มีจำนวนมากดังทรายที่ชายทะเล มีม้าและรถรบมากมายด้วย กษัตริย์เหล่านี้ทั้งหมดได้รวมพลกันและมาตั้งค่ายอยู่ด้วยกันที่ลำน้ำเมโรมเพื่อจะสู้รบกับชนชาติอิสราเอล และพระยะโฮวาตรัสกับยะโฮซูอะว่า อย่ากลัวเพราะเหตุพวกเขาเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันนี้ เราจะมอบพวกเขาทั้งหมดไว้ให้ถูกประหารต่อหน้าชนชาติอิสราเอล เจ้าจงตัดเอ็นน่องม้าของเขาเสีย และจงเผารถรบของเขาเสียด้วยไฟ ยะโฮซูอะจึงยกพลทั้งหมดเข้าโจมตีพวกเขาทันทีที่ลำน้ำเมโรม และพระยะโฮวาทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของชนชาติอิสราเอล และชนชาติอิสราเอลก็ประหารเขา และไล่ตามเขาไปจนถึงมหานครซีโดน และไปจนถึงมิสตราโฟตมายิม และถึงหุบเขามิสเพด้านตะวันออก ชนชาติอิสราเอลได้ประหารพวกเขาจนไม่เหลือผู้รอดชีวิตสักคนเดียว ยะโฮซูอะได้กระทำต่อพวกเขาตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสไว้ คือได้ตัดเอ็นน่องม้าและเผารถรบเสียด้วยไฟ แล้วในเวลานั้นยะโฮซูอะก็กลับมายึดเมืองฮาโซ และประหารกษัตริย์ของเมืองนั้นเสียด้วยดาบ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นฮาโซเป็นหัวหน้าของอาณาจักรเหล่านี้ทั้งหมด พวกเขาได้ประหารทุกคนที่อยู่ในเมืองนั้นเสียด้วยคมดาบ และทำลายจนหมดสิ้นไม่มีสิ่งที่มีลมหายใจเหลืออยู่เลย และท่านก็เผาเมืองฮาโซเสียด้วยไฟ ยะโฮซูอะได้ยึดบรรดาเมืองของกษัตริย์เหล่านี้ พร้อมกับกษัตริย์ทั้งหมด ท่านได้ประหารเสียด้วยคมดาบและทำลายพวกเขาจนหมดสิ้น ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยะโฮวาได้บัญชาไว้ แต่เมืองที่อยู่บนเนินเขาชนชาติอิสราเอลไม่ได้เผา เว้นแต่เมืองฮาโซเมืองเดียวที่ยะโฮซูอะเผาเสีย ของทั้งหมดที่ริบได้จากเมืองเหล่านี้รวมทั้งฝูงสัตว์เลี้ยง ชนชาติอิสราเอลได้ยึดเป็นของตน แต่เขาได้ประหารมนุษย์ทุกคนเสียด้วยคมดาบ จนได้ทำลายพวกเขาเสียหมดสิ้น ทุกสิ่งที่มีลมหายใจ เขาไม่ให้เหลืออยู่เลย พระยะโฮวาทรงบัญชาโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์อย่างไร โมเสสก็บัญชายะโฮซูอะอย่างนั้น และยะโฮซูอะก็ทำตามท่าน ไม่ได้ละเว้นในการทำทุกสิ่ง ซึ่งพระยะโฮวาทรงบัญชาโมเสสไว้ ดังนั้นยะโฮซูอะจึงยึดดินแดนนั้นทั้งหมด คือเขตเทือกเขาเนเก็บทั้งหมด ดินแดนโคเซนทั้งหมด ที่ลุ่ม อาราบา และเขตเทือกเขาของชนชาติอิสราเอล กับที่ลุ่มนั้นด้วย ตั้งแต่ภูเขาฮาลาดขึ้นไปถึงเซอี ไกลไปถึงบาลาคักในหุบเขาเลบานอน เชิงภูเขาเฮรโมน ท่านได้จับบรรดากษัตริย์ทั้งหมดของเมืองเหล่านั้นมาประหารชีวิตเสีย ยะโฮซูอะได้ทำสงครามกับกษัตริย์เหล่านี้ทั้งหมดเป็นเวลาอันยาวนาน นอกจากชนชาติฮีวีซึ่งเป็นผู้อาศัยอยู่ในเมืองคิบโอนแล้ว ไม่มีสักเมืองหนึ่งที่ได้ทำสันติภาพกับชนชาติอิสราเอล พวกเขาล้วนต้องทำสงครามยึดมาทั้งนั้น เพราะเรื่องนี้เป็นมาจากพระยะโฮวาที่ทรงให้พวกเขามีใจแข็งกระด้าง จึงมาสู้รบทำสงครามกับชนชาติอิสราเอล เพื่อจะทรงทำลายพวกเขาเสียจนหมดสิ้น พวกเขาไม่ได้รับพระเมตตาเลย แต่ทรงทำลายพวกเขาเสีย ดังที่พระยะโฮวาทรงบัญชาโมเสไว้ คราวนั้นยะโฮซูอะได้มาถึงและได้ตัดทิ้งไปซึ่งชนชาติอานาคจากเขตเทือกเขา จากเฮบโรน จากดาเบีย จากอานาบ และจากทั่วเขตเทือกเขายูดาห์ และจากทั่วเขตเทือกเขาของอิสราเอล ยะโฮซูอะได้ทำลายคนเหล่านี้ พร้อมทั้งเมืองของพวกเขาจนหมดสิ้น ไม่มีชนชาติอานาคเหลืออยู่ในดินแดนของชนชาติอิสราเอล เว้นแต่ในคาซา คัต และอัสโดดที่ยังมีเหลืออยู่บ้าง ดังนั้นแหละยะโฮซูอะจึงได้ยึดดินแดนทั้งหมดตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสไว้กับโมเสทุกประการ และยะโฮซูอะแบ่งดินแดนเหล่านั้นให้เป็นมรดกแก่เผ่าต่างๆของอิสราเอลตามตระกูลต่างๆของเขา ดินแดนนั้นก็สงบจากสงคราม